คือเราดูมีความแบบ high class ขึ้นมาทันที ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกุ๊กนะคะ ก็วันนี้นะคะตื่นเต้นมากเพราะกุ๊กเนี่ยอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนนะคะ รู้จักกับแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่โด่งดังในเมืองนอกเนี่ยมานานแล้วแต่ว่าคนไทยเราเนี่ยเพิ่งจะมาคิดในช่วงหลัง ก่อนไปฟังกันนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กุ๊กด้วยนะคะ คือต้องบอกก่อนว่ากุ๊กนะคะ เป็นคนที่แบบว่าชอบบำรุงผิวมากนะคะ นอกเหนือจากผิวหน้าเนี่ยกุ๊กก็ชอบการบำรุงผิวกายมาก ไม่ว่าจะเป็นด้วยแบบ oil นะคะ หรือว่าครีมเนี่ยก็จะใช้อยู่หลายตัว แต่ทีเนี้ยล่าสุดนะคะเพิ่งได้ลองใช้อยู่แบรนด์หนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบประทับใจมากคือได้ยินชื่อเสียงเลื่องลือเล่าอ้างมาแบบนานแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้ลองสำหรับแบรนด์นี้นะคะก็คือแบรนด์ Harnn นั่นเองนะคะ คือต้องบอกว่าแบรนด์ Harnn นะคะเป็นแบรนด์ไทยที่ก่อตั้งมาแล้วกว่า 20 ปีนะคะทุกคนซึ่งเขาเนี่ยได้ผสมเอาเอกลักษณ์นะคะ ความเป็นไทยสมุนไพรไทยนะคะ ไปผสมกับพวก ingredient ที่แบบเน้นอัดจัดเต็มนะคะ จากทั่วทุกมุมโลกออกมานะคะ ก็จะมีความ unique ความ luxury ของเขานะคะ ซึ่งเมื่อเราย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีก่อนนะคะ ก็ต้องบอกว่าในเมืองไทยเนี่ยเราอาจจะแบบยังไม่มีการทำสปาหรือรู้จักคำว่าอโรมามากนักนะคะ คือหลักๆ เราก็จะใช้แบรนด์ตามห้างปกติ ซึ่งแบรนด์ Harnn เนี่ยเขาก็ถือกำเนิดตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ แต่ว่าเมื่อมีชาวต่างชาตินะคะ มาเที่ยวที่เมืองไทยแล้วก็ได้ลองรู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันดีอะจากนั้นนะคะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ที่เขาเนี่ยไปโด่งดังที่ต่างประเทศ ซึ่งณปัจจุบันนะคะเขาก็มี flagship store ของเขานะคะ มากมายในหลายประเทศเลยนะคะ ทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส ญี่ปุ่น จีน สวิตเซอร์แลนด์นะคะ หรือว่าสิงคโปร์ แล้วก็อีกหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเนี่ยเขาก็มีร้านของเขาเนี่ยไปตั้งที่นั่น แล้วก็ค่อนข้างโด่งดังมากเลย ซึ่งฝรั่งหลาย ๆ คนก็รู้จักเมืองไทยอะจากแบรนด์นี้แหละซึ่งหลักแบรนด์ของเขานะคะ จุดเด่นเนี่ยก็คือเหมือนการทำ home spa ที่บ้านนะคะ ซึ่งเราก็สามารถซื้อมาทำได้เอง และเขาก็ยังมีการส่งให้โรงแรมชั้นนำนะคะ ที่เป็น 5 star hotel นะคะ และด้วยความ unique ของแบรนด์นะคะ แล้วก็การคัดเลือกวัตถุดิบที่มันแบบ delicate หรือว่าละเอียดอ่อนมากเนี่ยทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเกิดแบรนด์ loyalty ในตัวแบรนด์นะคะ ส่วนมากก็จะเกิดการซื้อซ้ำไปแล้วก็บอกต่อไปเรื่อยๆสำหรับกุ๊กเองนะคะกุ๊กก็จะลองใช้ line body care ของเขานะคะ ซึ่งจริงๆเขามีหลายไลน์มากนะทุกคน key ingredient ในแต่ละไลน์มันก็จะแตกต่างกันออกไป แต่ว่าไลน์ที่กุ๊กลองใช้นะคะ ชื่อ line Juniper Atmos Collection ซึ่งไลน์นี้นะคะจุดเด่นของเขาเลยเนี่ยคือเขามองว่าในปัจจุบันเนี่ยมลภาวะหรือ pollution เนี่ยคือมันเต็มไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามัน damage ผิวเราอะมันทำให้ผิวเราเกิดการอักเสบทำให้ผิวของเรามันเสียสมดุลและที่สำคัญเลยอะ skin barrier หรือเกราะป้องกันผิวของเราเนี่ยมันก็แย่ลง ซึ่ง line Juniper นะคะมีกลิ่นที่ค่อนข้างเฉพาะตัวมาก ซึ่งกูก็ชอบมากนะคะกูรู้สึกว่ากลิ่นของเขามันมีความแบบหอมแบบไม่เลี่ยน มีความอโรมา มีความสปา มีความแบบฉันเป็นสตรีชั้นสูงอะซึ่งเนี่ยกูก็จะใช้ทั้งเป็นไลน์แชมพูของเขาไลน์ครีมอาบน้ำแล้วก็มีเป็นครีมบำรุงผิวด้วยนะคะ ซึ่งตอนที่เข้าไปในห้องน้ำเนี่ยเราเข้าไปแบบคนปกตินะ แต่คือตอนที่อยู่ในห้องน้ำแล้วตอนออกมาเนี่ยคือเรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เราเป็นอีกคนนึงอะคือเราดูมีความแบบ high class ขึ้นมาทันทีสำหรับตัวใน line Juniper นะคะ ที่กุ๊กชอบมากแล้วก็จะหยิบมาพูดในวันนี้นะคะ ก็จะมี 2 ตัวนี้เลยนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็น body lotion นะคะ กับตัว oil spray จะเห็นเลยว่า packaging นี่แบบมีความหรูหรามากแล้วกูแบบชอบมาก ที่สำคัญเลยก็คือใช้งานสะดวกด้วย เดี๋ยวกูจะให้ดูเนื้อผลิตภัณฑ์ของแต่ละตัวนะคะ เริ่มที่ body lotion ก่อนสำหรับตัว body lotion นะคะ ก็จะมีความแบบหอมมากเกลี่ยง่ายนะคะ มันจะดูแววๆหน่อยแต่พอทาไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะซึมเลยนะทุกคนไม่เหนียวเหนอะหนะใดๆทั้งสิ้นคือแบบกุ๊กชอบมากส่วนอันนี้นะคะ body oil spray คือจริงๆอะปกติบางวันนะคะ ถ้าเกิดกุ๊กมีเวลากุ๊กอาจจะสเปรย์ก่อนแล้วก็ตามด้วย body lotion แต่ถ้าบางทีกุ๊กขี้เกียจกุ๊กอาจจะเลือกใช้แค่ตัวใดตัวหนึ่งเนาะเดี๋ยวให้ดู texture ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวแบบฉีดแบบนี้นะคะ คือใช้ค่อนข้างง่าย texture นะคะ มันก็จะมีความแบบมันๆอย่างเงี้ยทุกคน ผิวมันก็จะมีความแววใส แต่ว่ามันก็ไม่ได้เหนียวเหนอะหนะนะ คือแบบไม่ได้ติดหมอนติดอะไร พอสเปรย์ตอนที่ตัวหมาดๆเนี่ย มันก็จะยิ่งซึมง่ายเลย คือจริงๆอ่ะแนะนำให้ใช้ 2 ตัวนะ ก็คือสเปรย์ก่อนแล้วค่อยลงตัวโลชั่น ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ซึ่ง 2 ตัวนี้นะคะ base หลักๆที่เขาเหมือนกันนะคะ คือจะเป็น ingredient ที่แบบช่วยในเรื่องของ anti aging ได้ดีนั่นก็คือ bakuchiol นั่นเอง คือ bakuchiol นะคะก็อาจจะคุ้นเคยเนอะเพราะว่าเขาเนี่ยมีอยู่ใน skincare ที่เกี่ยวกับเรื่อง anti aging หรือต่อต้านริ้วรอยเนาะกูก็ขอ recap อีกทีนะคะ bakuchiol เนี่ยเขาเหมือน retinol light นะคะ หรือเป็น retinol ที่สกัดจากพืช เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะระคายเคืองผิวน้อยกว่า แต่ประสิทธิภาพเนี่ยก็เทียบเท่ากับ retinol เลย แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยไม่ได้ทำให้ผิวของเราไวต่อแสงนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งเช้าทั้งเย็นจากนี้นะคะตัวโลชั่นกับสเปรย์เนี่ยเขาก็ยังมี sea buckthorn oil นะคะที่มีวิตามินสูงมากโดยเฉพาะวิตามินซีนะคะ ต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีมากๆ แล้วก็ช่วยผิวของเราแข็งแรง แล้วก็ยังมี calendula flower extract นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ช่วยปลอบประโลมผิวได้ดีทำให้ผิวแข็งแรงสำหรับ Line Juniper Atmos Collection นะคะ ของเขาเนี่ยก็จะมี base หลักนะคะ ที่ทำให้กลิ่นมันหอมขนาดนี้มาจาก 3 อย่างด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกเลยก็จะเป็น citrus fruit นะคะ ซึ่งเป็นพวกผลไม้ตระกูลรสเปรี้ยว ซึ่งนอกเหนือจากความหอมนะคะ เขาก็ประกอบไปด้วยวิตามินต่างๆ เยอะมากมายนะคะ โดยเฉพาะวิตามินซีที่ค่อนข้างสูงมากเราก็รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าวิตามินซีเนี่ยเป็นตัวเด่นเลยที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ปกป้องผิวเราจาก pollution นะคะทำให้ผิวเรายืดหยุ่นใสขึ้นแล้วก็ยังต้านการอักเสบได้ด้วย ตัวต่อไปนะคะก็คือ Juniper ซึ่งเป็นตัวค่อนข้างเด่นนะคะ ที่แบรนด์เนี่ยยกมาตั้งเป็นชื่อลายของเขาเลย จริงๆ กูก็ชอบตัวนี้ที่สุดนะกูรู้สึกว่ามันดูมีประวัติยาวนานดีสำหรับ Juniper นะคะ คือถูกใช้มาตั้งแต่โบราณกาลแล้วซึ่งคนสมัยโบราณเนี่ยเขาก็เชื่อว่า Juniper เนี่ยจะช่วยแบบป้องกันนะ ไม่ให้เราแบบเป็นโรคภัยนะคะ ช่วยลดอาการเจ็บป่วยได้ แต่ในปัจจุบันนะคะเราก็พบว่าตัวนี้เนี่ยก็เป็น detoxifier ชั้นดีเลย แล้วก็โดดเด่นนะคะ ในการเสริมสร้างอนุมูลอิสระ ปกป้องผิวเราจาก pollution ต่างๆ อีกเช่นกัน แล้วก็ยังช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยให้มันเยอะขึ้น นอกจากนี้นะคะกลิ่นของเขาเนี่ยยังช่วยปรับอารมณ์ทำให้เราผ่อนคลาย นอนหลับสบายมากขึ้นด้วยคือถ้าเราดมไลเนี่ยคือเราจะรู้สึกเลยว่าแบบมันผ่อนคลาย และนอกจากนี้นะคะที่กุ๊กชอบมากเลยคือเขาเนี่ยยังมีฤทธิ์ในการลดเซลลูไลท์ได้ด้วย เขายังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีก 3 ชนิดด้วยกันนะคะ นั่นคือ Superoxide Dismutase Catalase และ Glutathione Peroxidase ซึ่งเด่นมากๆในการช่วยเรื่อง anti aging ของผิว ต่อไปนะคะคือไม้ซีดาหรือ English Oak Tree นะคะ หรือเป็นพืชตระกูลสน ตรงนี้นะคะจะมีถิ่นกำเนิดนะคะ จากเทือกเขาหิมาลัย แล้วก็มีในแถบเมดิเตอร์เรเนียนด้วย ตัวนี้นะกูว่าดีมากเลยที่เขาใส่มาในผลิตภัณฑ์ body care ของเขาอะเพราะว่าเขามีฤทธิ์ต้านการอักเสบนะคะ ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อกลิ่นของเขาก็ช่วยบำบัดอารมณ์ของเราได้ดี แล้วจริงๆเขาก็มี history ด้วยนะคะ คือในพระคัมภีร์เนี่ยก็บอกว่าตัว cedar wood เนี่ยแสดงถึงภูมิปัญญาและความอุดมสมบูรณ์ของคนในโบราณกาลสำหรับตัว Lye Juniper นะคะกูก็รู้สึกเลยว่าเขาค่อนข้างชุ่มชื้นยาวนานนะคะ เพราะว่าหลักๆเลยเนี่ย base ของเขาเนี่ยค่ะจะมีส่วนผสมของน้ำมันรำข้าวนะคะ ซึ่งเป็นแบบ encapsulate นะคะซึ่งเขาจะยิ่งทำให้ตัวสารสกัดต่างๆที่กูกล่าวมาเนี่ยมันซึมเข้าไปสู่ผิวได้ลึกขึ้น แล้วก็ชุ่มชื้นยาวนานขึ้น ไม่หมดนะทุกคนคือเขาใส่มาให้เราจัดเต็มมากนะคะ คือที่มีเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ก็จะมีโปรตีนนะคะ จากรังไหมทอง ซึ่งมีอะมิโนกับเปปไทด์นะคะ ช่วยในการสร้างคอลลาเจน มีสารสกัดนะคะ จากทะเลแล้วก็สาหร่ายนะคะ ช่วยปกป้องผิวเราเนี่ยจาก pollution นะคะ เสริมภูมิต้านทานป้องกันผิวเราจากโลหะหนักที่ลอยในอากาศด้วย ทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ก็คือจะเป็น ingredient หลักๆ ที่ทั้ง 2 ตัวก็คือ body lotion กับ body oil spray มี แต่ 2 ตัวนี้นะคะเขาก็มีส่วนผสมพิเศษที่แตกต่างกันในแต่ละตัว เช่นตัว lotion เนี่ยก็จะมีโซเดียม hyaluronate นะคะ แล้วก็ rose water เพิ่มเข้ามานะคะ ช่วยให้ความชุ่มชื้นผิวเด้งใส แล้วก็สำหรับตัวสเปรย์นะคะ คือกุ๊กชอบมาก คือเขามีเพิ่มตัว avocado oil นะคะ และ grape seed oil ซึ่งสองตัวนี้นะคะ เขาจะมีกรดไขมัน linoleic acid สูง ซึ่งดีมากๆในการปรับ balance หรือปรับสมดุลของผิวเรา แล้วก็รักษาผิวเราเนี่ยให้มีความชุ่มชื้น เก็บน้ำในผิวได้ดีและผิวแข็งแรง avocado oil และ rose seed oil เนี่ย อันนี้เราก็อาจจะคุ้นเคยอยู่แล้ว เพราะว่าเขาก็มีอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับหน้าด้วยนะคะ แต่อันนี้เราก็คือทาได้ทั้งตัวเลย เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็คือสรุปเลยว่าแบรนด์ Harnn เนี่ยเป็นแบรนด์ที่กุ๊กแนะนำจริงๆนะคะ ในเรื่องของ body care นะคะ เพราะกุ๊กรู้สึกว่ามันช่วยเราผ่อนคลายมากแล้วคือชีวิตในปัจจุบันนะคะมันก็มีความเครียดค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรากลับบ้านมาเราได้ใช้อะไรที่มันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายเนี่ยกูรู้สึกมันจะช่วยให้คุณภาพชีวิตของเราอะมันดีขึ้นถ้าใครมีคำถามนะคะ ก็สามารถ comment ข้างใต้ได้นะคะ และที่สำคัญเลยเนี่ยอย่าลืมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กุ๊กด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย